จากพระราชปณิธานมุ่งมั่นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่จะทรงดูแลทุกสุขของปวงชนชาวไทยจึงได้ก่อเกิดโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายทั่วทุกภาคของประเทศในพระราชปณิธานที่จะให้เป็นสถานที่ที่จะได้ดูแลสุขภาพของปวงชนชาวไทยด้วยผลผลิตที่มีคุณภาพสดใหม่สะอาดที่สำคัญจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะเป็นความหวังและเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศไทยท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาด พระราชฤทัยสืบสานรักษาต่อยอด สร้างสุขภาพและความสุขเพื่อประสบกนิกรของพระองค์ โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสานต่อพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาร้านค้า Golden Place ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยได้พระราชทานนามร้านว่า Golden Place โดยสาขาแรกคือ Golden Place พระรามเก้าเปิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วันนี้ได้เติบโตก้าวย่างเป็น Golden Place สาขากรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เป็นร้านค้าปลีกของคนไทยสาขาลำดับที่ ยี่สิบ ภายใต้พระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้ได้ยังประโยชน์สู่สังคมไทยท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปวงประสบกนิกรได้มีกำลังใจ ด้วยร้านค้า Golden Place จะทำหน้าที่เป็นอีกหนึ่งช่องทางของการให้และมอบโอกาสเกื้อกูล แบ่งปันน้ำใจ ช่วยเหลือเกษตรกรไทย วิสาหกิจชุมชน ที่มีการรวมกลุ่มพัฒนาสินค้าของตนเอง ได้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้า และประชาชนคนไทย ก็จะได้รับประทาน ได้ใช้สินค้าที่ดี มีคุณภาพในราคายุติธรรม พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ คือพลังร่วมกันสานต่อพระราชปณิธาน Golden Place ใต้ร่มพระบารมีอย่างมั่นคง
เราเติบโตมาจากประเทศ กสิกรรมใช่ไหมคะประเทศทางเกษตรนะคะเราเป็นประเทศที่ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เมื่อนึกถึงคนไทยนึกถึงรอยยิ้มแล้วก็แม้ว่าวันนี้เนี่ยรอยยิ้มบางรอยยิ้มอาจจะกลายเป็นรอยน้ำตาเพราะว่าโควิดมาเศรษฐกิจไม่ดีคนตกงาน Golden Place ภาคภูมิใจก็คือว่าเราเนี่ยรับของจากวิสาหกิจชุมชนจาก เอส เอ็ม อี รายย่อยซึ่งอย่างที่ทราบว่าทุกวันนี้เขากำลังจะไปไม่ไหวจริงๆนะคะ Golden Place รับของเหล่านี้มาขายคำตอบคำว่าสานต่อพระราชปณิธานในหลวงรสิบเนี่ยทรงรักษาต่อยอดตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรเก้า สิ่งแรกที่สะดุดใจแป้งเลยคือคำว่าในหลวงรเก้าทรงตั้งว่าที่เนี่ยเป็นตู้เย็นของประชาชนตู้เย็นของประชาชนคือพระองค์ท่านเนี่ย อยากจะให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพดี
คราวนี้พอนึกถึง Golden Place วันนี้ต้องนึกถึงสุขภาพที่ดีละ
ใช่ ซึ่งแป้งว่าเป็นเทรนด์เลยนะคะพี่อูทุกวันนี้นะคะพอยิ่งมีโควิดเนี่ยคนก็อยากมีสุขภาพที่ดีเพราะการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นนะคะก็นึกถึงสุขภาพนึกถึง
ค่ะ
Golden Place แต่แน่นอนก็ยังยึดหลักเป็นตู้เย็นของประชาชน เรามี Golden Kitchen ครัว Golden Place อันนี้เป็นสาขาที่สี่สาขาแรกเราเริ่มที่ชวนชมนะคะก็เราก็เอาอาหารสดแล้วก็แน่นอนนะคะเราเอา recruit พ่อครัวแม่ครัวมาทำอาหารแล้วก็แน่นอนอาหารของเราก็เน้นอาหารไทยแต่ขณะเดียวเราก็ยังมีความเป็นอินเตอร์อยู่ด้วย เป็นกาแฟของคนไทยนะคะที่เป็นสกัดอย่างเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
จากดอยแม่สลองการสร้าง Golden Coffee ขึ้นมาเนี่ยมีขึ้นในสมัยรัชกาลที่สิบ
วิสัยทัศน์ท่านคือมองว่ายุคปัจจุบันคนรุ่นใหม่ต้องการอย่างไร
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแป้งมองว่าพระองค์ท่านก็ทรงทันสมัยด้วยทรงสืบสานจากรเก้าแล้วก็มันมีความทันสมัยขณะเดียวกันถ้าดูเนี่ยของเราจะมีกระเจี๊ยบมี มีหลายอย่าง
จะเป็นพืชผลผลิตของเมืองไทยที่ผลิตได้เมืองไทย
ใช่ค่ะ Golden Place ก็รับของคนไทยเกษตรกรไทย คุณจะอยู่ภาคไหนเรารับหมด แต่แน่นอนนะคะ ต้องมาคัดคุณภาพด้วย เพราะว่าที่นี่เรารับอาหารที่เราเน้นคุณภาพ ขณะเดียวกันนะคะ อดพูดอีกนิดไม่ได้นะคะ เรามีมุมขนมไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นความภาคภูมิใจว่า คนผลิตไม่พอค่ะ ขณะนี้เองเนี่ยขายดีมาก อย่างที่เลื่องลือกันเลยข้าวต้มมัด เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย พระองค์ท่านรอเก้าเนี่ยทรงมี ไม่ขอใช้ภาษาแบบคนธรรมดา วิสัยทัศน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และวิสัยทัศน์ก็ได้ถูกส่งต่อจากในหลวงรอเก้ามาสู่ในหลวงรอสิบแต่มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนไทยอย่างแท้จริง
วันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่า Golden Place ร้านค้าปลีกของคนไทยได้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนับสนุนสินค้าของเกษตรกรในภาคต่างๆเพื่อกระจายรายได้ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง
จริงๆแล้วนะคะพี่อุสิ่งที่เราภูมิใจคือเราเราเป็นที่ ที่วางของของคนไทยของเกษตรกรก็ติดต่อผ่านทาง Golden Place มาได้นะคะ แต่ก็อย่างที่ทราบเราก็ต้องคัดมาตรฐานด้วยเนื่องจากว่าเราเป็นร้านที่เน้นถึงสุขภาพ แต่ก็เราเป็นร้านค้าปลีก ของคนไทยที่คนไทย ต้องภาคภูมิใจ
อาหารที่ดีสุขภาพที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญ Golden Place แห่งนี้จึงตอบโจทย์ให้กับปวงชนชาวไทยด้วยเป็นสถานที่ที่ก่อเกิดจากน้ำพระราชฤทัยห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่อยากจะให้สถานที่แห่งนี้คือ Golden Place ได้เป็นศูนย์กลางในการจำหน่ายผลผลิตทางด้านการเกษตรในทุกภาคของประเทศเป็นศูนย์กลางที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนเป็นศูนย์กลางที่จะร่วมกันลุกขึ้นยืนร่วมฝ่าฟันก้าวผ่านโควิด สิบเก้า ใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์สวัสดีค่ะ